เหมียวเหมียวสวัสดีค่ะเหมียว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  อะไร มาดูหน่อย หนังพระเจ้าชั่น เอาไปเลย เชฟเอาไปซ่อนเพื่อนนี่ซ่อนตรงนี้ ฉีดสเปรย์อะไรนู่นนี่นั่น ขอขยับเองได้ไงเนี่ย ดูหน่อย เนี่ย ขโมย ขโมยเอามาวางไว้ตรงนี้นี่ เอามาเองนี่ ให้คุณแม่มา ฉันจะมันไปถ่ายหนังตรงนี้เลยทุกคน ดูนะ ลงหลังจะจำได้ไหม นี่เลย ให้คุณแม่มาก่อน รีบเอาคุณแม่ก่อนมาก่อน เอาคุณแม่มา แล้วก็เอ้ยหนูใช่ ถ่ายด้วยหน่อย อะไร อะไร เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฉันไปไหน อ๋อ เลี้ยงเด็กไปไหน เด็ก ไปดูหน่อยมาดูอีกทีนึง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรียบร้อย อี reset โลกหรือเปล่า reset โลกหรือเปล่าโอ้ย แน่นอนเรา reset โลกแต่ไม่รู้ว่าเพื่อน reset โลกหรือเปล่าถ้า reset ก็จะมีของมา เร็วๆหน่อยดิ เห็นแล้ว คนรีเซ็ต ที่แต่งบ้านไว้อย่าง เยอะมากแล้วก็รีเซ็ตโลกไป What the fuck you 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 เฮ้ย อะไรวะเอ๊ะ คืออะไร คนมันคืออะไรเดี๋ยวเราลองเอามันไป คืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนเดี๋ยวเรา ลองจัดบ้านฟังหน่อยดีกว่า รีบออก โอ้ย บ้านอย่างเดียวกันเฮ้ยเร็วๆงั้นของฉัน จะหายแล้ว ชึบ เป็นแบบนี้นี่เอง นาฬิกา แค่นี้ นี่แหละ มา เปิดเปิดเปิด บ๊ายบาย ออกแล้วทำให้วุ่นวายแล้วก็ออกเลยแล้วกัน บ๊ายบาย